สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านในเช้าวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ ที่เราได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระคำของพระเจ้า ผ่านพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 3 ถึง 6 มีใจความดังนี้ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงท่านทั้งหลาย และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าทูลขอเพื่อท่านทุกคน ก็ทำการทูลขอด้วยความยินดีเสมอ เพราะท่านทั้งหลายมีส่วนร่วมในข่าวประเสริฐ ตั้งแต่วันแรกจนเวลานี้ ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่า พระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ในตอนนี้ อาจารย์เปาโลเป็นผู้ที่หนุนใจ เป็นคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลเพื่อคริสเตียนที่อยู่ในเมืองฟิลิปปีนะคะ ในขณะนี้อาจารย์เปาโล ในขณะที่เขียนจดหมายฉบับนี้ เป็นจดหมายจากคุก อาจารย์เปาโลถูกกักขังในบริเวณในคุกนะคะ ทำให้เราได้เห็นว่าอาจารย์เปาโลมีหัวใจที่รักพี่น้องของตนเอง อธิษฐานเผื่อด้วยความชื่นชมยินดี หนุนใจให้พี่น้องมีความหวังในพระเจ้า ให้แน่ใจว่าพระองค์เป็นผู้ที่เริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ทำให้ได้เห็นว่าให้เรามั่นใจในพระเยซู ให้เรามั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำให้สำเร็จ พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงพระชนอยู่ และพระเจ้าจะทำกิจทุกอย่างให้สำเร็จนะคะ วันนี้เรามาอธิษฐานตามพระคัมภีร์ด้วยกัน เหมือนที่อาจารย์เปาโลได้กระทำต่อพี่น้องที่อยู่ในเมืองฟิลิปปี ให้เราเรียนรู้ที่จะมีหัวใจแห่งการอธิษฐานด้วยความยินดีเหมือนอาจารย์เปาโล และร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทูลขอเพื่อ พี่น้องของข้าพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือ พี่น้องของข้าพระองค์ที่เจ็บป่วย ขอพระเจ้าทรงนำแตะต้องรักษา ให้หายโดยเร็ว ขอพระเจ้าที่จะทรงเมตตาเสริมกำลัง พี่น้อง ที่อ่อนล้าไม่ว่าจะด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้คนเหล่านี้ได้มีกำลังที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพร ผู้ที่มีส่วนร่วม ในการประกาศข่าวประเสริฐ ขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือ ให้คนกลุ่มนี้ที่มีของประทานที่เขาจะพัฒนาต่อไป ขอพระเจ้าที่จะทรงนำช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคน ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มั่นใจในพระเจ้าทุกวัน ว่าพระองค์เป็นผู้ที่ เริ่มต้นการดีไว้ในชีวิตของเรา และพระองค์จะไม่ปล่อยให้เรา สู้อยู่คนเดียว พระองค์ ผู้พระชนอยู่เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงอยู่กับเรา และ กำลังทำให้สิ่งต่างๆนี้ สำเร็จ จนถึงวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา ขอพระเยซูคริสต์ที่จะทรง ช่วยเหลือ และประทานสิ่งที่จำเป็นให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเองที่จะ มีหัวใจเหมือนอาจารย์เปาโลที่จะทูลขอ เผื่อและ พี่น้อง อธิษฐานทูลขอเผื่อพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความยินดี ด้วยหัวใจที่ เห็นใจ และช่วยเหลือ ผ่านคำอธิษฐานของเรา ขอพระเจ้าที่จะทรงนำช่วยเหลือเราทุกๆคนที่เราจะมั่นใจในพระเจ้าแม้วันนี้เราจะเจอความทุกข์ยาก ลำบากขอพระเจ้าที่จะทรงนำ และให้เราเข้าใจ ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรง นำอยู่กับเราและสู้อยู่กับเรา อธิษฐานขอสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้ ทำให้เราได้เห็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เริ่มต้นการดีไว้ พระเจ้าจะทรงนำและพระเจ้าจะดูแลและพระเจ้าจะสนับสนุน ให้เรา สู้อยู่กับเราจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา ขอขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังและขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องตลอดวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ